สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านอาหารอิสลามของผมร้าน Ahmadฮาลาลเด็ดนะครับผมขอบอกรสชาติร้านนี้จัดจ้านมากๆแถมรสชาติอร่อยนะครับผมอยู่ที่ศูนย์อาหารซอยอ่อนนุช 44 นะครับผมติดกับ 7-Eleven นะครับผมมีที่จอดรถมากมายให้คุณเลือกสรรนะครับผม ก็ศูนย์อาหารก็จะมีร้านอาหารมากมายนะครับผมให้ท่านเลือก กิน นะครับผม แต่ร้านที่ผมจะแนะนำก็คือ Ahmadฮาลาลเด็ดนะครับผมเป็นร้านอิสลามมีผัดกะเพราผัดไทย หอยทอด ราดหน้านะครับผม <coughs> ก็ขอบอกว่าอร่อยมากๆนี่นะครับผมคนทำ ขอบอกว่า เจ้าของร้านนิสัยดีหน้าตาดีนะครับผมพูดจาไพเราะนะครับผมทำอาหารก็อร่อยนะครับผมแถมมีน้ำ ดื่มฟรีอีกด้วยนะครับผมนี่นะผม กะเพราเนื้อนะครับผมดูรสชาติ เข้มข้นมากๆ <coughs> ขอบอกแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบกินเผ็ดก็สามารถบอกเขาได้นะครับผมให้ลดเผ็ดนิดนึงก็ได้นะครับผม นี่หน้าตานะครับผมผัดกะเพรา เนื้อนะครับผม ก็ วันนี้ก็จะมารีวิวแค่นี้นะครับผมฝากช่อง OhMyPun ด้วยนะครับผมว่าเราจะมาแนะนำร้านอาหาร อะไรที่อร่อยและ ถูกปาก ของผมนะครับผม ก็ขอบอกว่าที่ร้านที่ทุกร้านที่ผมรีวิวนั้นเด็ดทั้งนั้นนะครับผมรสชาติอร่อยอย่างแน่นอน ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับผม ร้าน Ahmadฮาลาลเด็ด อยู่ซอยอ่อนนุช 44 อยู่ในโซนศูนย์อาหาร นะครับผม อยู่ตรงข้าม 7-Eleven นะครับผมสวัสดีครับ